หนึ่งวิธีคุยยังไงก็สนุกจริงๆผมเคยพูดภาพรวมไปบ้างแล้วว่าเฮ้ยคุยยังไงให้สนุกไม่น่าเบื่อแต่วันนี้ผมจะมาพูดวิธีที่คุณคุยยังไงก็สนุกโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบคุยในเรื่องที่เรารู้ชอบคุยในเรื่องที่เราเป็นชอบคุยในเรื่องที่เราเห็นซึ่งมันไม่โอเคแต่ถ้าเกิดคุณอยากเป็นคนคุยที่ดี คุณต้องพูดให้น้อยกว่าวิธีที่ดีที่สุดคือคุยเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราถ้าเกิดคุณกำลังชอบถ่ายรูปคุณก็อาจจะแบบเฮ้ยคันไม้คันมือคันปากถ้าเกิดพูดเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายรูปเรื่องกล้องเรื่องมือถือคุณอาจจะพูดได้ทั้งวันก็ได้แต่เขาอาจจะไม่ฟังคุณแล้วเขาก็จะเบื่อคุณนะเออพูดอะไรฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่ชอบถ้าเกิดกลับกันคุณรู้ว่าเออเขาชอบเรื่องรถนะเรื่องรถยนต์เรื่องเครื่องยนต์ก็ให้คุณอะพูดเรื่องของเขาถามเขาเกี่ยวกับรถยนต์ถามเขาเกี่ยวกับอุปกรณ์รถยนต์เขาก็จะพูดได้เรื่อยๆอ่ะดีไหมครับคุณก็สามารถที่จะยิงคำถามไปหนึ่งคำถามเขาคุยกับคุณได้นานมากเพียงเพราะอะไรรู้ไหมเพียงเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขารู้มันเป็นสิ่งที่เขารักและมันเป็นสิ่งที่เขาสนใจอยู่แล้ว คุณแค่รู้ธรรมชาติของคนว่าเฮ้ยเขาอยากจะพูดในสิ่งที่เป็นเขาดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากให้คนที่คุยด้วยเขารู้สึกถึงความสนุกเวลาคุยกับคุณและสามารถคุยกับคุณได้นานๆคุณจะต้องคุยเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรานะครับ